สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องลุงป้าตายายสุขุทุกคน พบเจอกันพี่น้องในฮานอยหลังออกสดๆร้อนๆไป นะครับเอาสู่พี่น้องฟังนำกัน นะครับแตกสองน้อยด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับฮานอยแตกที่สองน้อย สำหรับมือนี้นะครับก่อนจะเว้าถึงฮานอยพี่น้อง ลอตเตอรี่แอดซื้อนะครับชุด2ใบ12 ล้าน นะครับ พี่น้อง779156นะครับลอตเตอรี่ออก779159พี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาดตัว นี่ รางวัลที่5พี่น้อง รางวัลที่5 2ใบ โอ้ยพี่น้อง คือเลขซื้อ93พี่น้องหนึ่งหัน39แอดก็ยังว่ามันจะออกของแล้วจะออก39บ่39 36เด้อเห็นว่าอยู่ฟันที่หลัก3มันออก36พี่น้อง คนซื้อ39ลาย ตีลังกา โอ้ยข้ออะไรเกี่ยวข้ออยู่นี่ เอาพี่น้องสำหรับฮานอยวันที่22แอดให้วิ่ง3กับ1 1กับ3พี่น้อง รูด3และ1สำหรับฮานอย ออกตัวใดพี่น้องออก2น้อยออกที่13นะครับออก13และก็23พี่น้องนะครับขอ2น้อย นะบุเศร้าก็ย้ำพี่ย้ำน้องอยู่ส่วนมากจะออกน้อย VIP นะครับน้อยจะค่อยจิต กับ ปกติกับ VIP พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกจะค่อยจิต1น้อย ออกตัวตรงก็คือ13พี่น้อง กอดข้อกันมาเลยให้1กับ3น้อยมื้อนี้ นะครับ VIP เลขล่างออกที่23พี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเลยพี่น้องเด้อนี่ ตัวที่ขีดถือก็คือ มันเข่าพี่น้อง ไม่ได้โม้พี่น้อง นี่คือความจริง นะครับผมก็อยากเฮ็ดเล่าพัฒนาได้คือจังฮานอยอยู่พี่น้อง ฮานอยเขาดีดีเลขวิ่งเขาทุกมือว่ามีมือว่าถือ ทุกมือปังทุกมือเลขวิ่งเข้าทุกวันจับคู่เข้าทุกวันนะครับบ่มีว่าบ่เข้า นะครับแต่แอดก็บ่ได้ซื้อเที่ยดอกพี่น้องนะพี่น้องซื้อ เพราะว่าแอดก็เป็นคนบ่ใครซื้อ ปันใดหนึ่งนะครับปัญหาเลี้ยงเก็บเลี้ยงไข่การเดินทางก็ลำบากเมื่อย น้ำยางกับเมื่อยทำใดทำหนึ่งเมื่อยก็เลยบ่อยาก ดิ้นรนอันใดก็อยากเฮ็ดแค่คลิปให้พี่น้องช่วยน้องกันนี่คือฮานอย วันที่20ออกไปสดๆร้อนๆวาง2 ทุ่มโมงหนึ่งหันพี่น้อง ให้3กับ1ให้1กับ3พี่น้องกอดข้อกันมากขึ้น1 3ตรงๆแล้วก็2 3พี่น้องเข้า2น้อย นี่คือหลักฐานของ แอดทวีคนเดิมนะครับ เจ้าของฮานอย ที่ ไม่เคยทำให้พี่น้องผิดหวัง35มื้อ แตกเบิดทุกวัน นะครับมื้อนี้เริ่มแต่วันที่9ลงมาจนฮอดมื้อนี้วันที่20นะครับเป็น12มื้อ นะครับยังบ่หลุดเข้าทุกมื้อ นะครับมีมือต่ำสุดกว่าหมู่ มีอยู่3มื้อ3มื้อต่ำสุดกว่าหมู่คือเขามือละน้อยว่านมือหนึ่งน้อยหนึ่ง นอกนั้นก็มีแต่2น้อย3น้อย4น้อยฮอด5น้อย นะครับ ตั้งแต่ลงมาวันที่9ฮอดมือนี้ ไม่หลุดนะครับเลขวิ่งก็ไม่หลุดมีแต่เข้า นะครับเลขจับคู่ก็เข้า นะครับสำหรับพี่น้องมักสายหลุดเลย นะครับบ่ทำให้พี่น้องผิดหวัง นะตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่20มื้อนี้ ก็ยังบ่หลุดพี่น้องยังปกติยังเข้า ยังปังยังเฮงยังปังยังดังอยู่ นะครับ ที่บ่ปังแห้งก็คือ มี3มื้อที่เข้า มือละน้อยมี3มื้อเท่านั้นกะ เข้ามือละ2น้อย3น้อย4น้อย5น้อย นะครับเช่นมื้อนี้วันที่20ก็เข้า2น้อย นะครับเข้า2น้อยก็คือให้1นับให้วิ่ง1กับ3กอดข้อกันมา1 3ตรงๆแล้วก็2 3พี่น้องนี่คือหลักฐานเด้อ นะครับเจ้าของฮานอยคือแอดทวีคนเดิมเจ้าของฮานอย นะครับสูตรนี้ ไม่เคยทำให้น้องผิดหวังนะที่แต่ก่อน35มือแตกมือละ3น้อย4น้อยทุกมือพี่น้อง นะครับตั้งแต่เริ่มมาลงใหม่อีกนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ตั้งแต่แอดฮานอยมา พักนั้นเฮ็ดได้เป็น35มือนะครับเฮ็ดไว้ก็หยุดไว้ประมาณเดือน2เดือนนะพี่น้อง เอามาลงอีกพักหนึ่ง ได้ประมาณเดือนกว่า นะครับก็เลยหยุดไว้แล้วก็หัวแต่มาเริ่มลงอีก ตั้งแต่วันที่9จนมาหอดมือนี้วันที่20นะครับฮานอย ก็หนึ่งที่สาเหตุ บ่ลง ก็ย้อนว่าคนเบิงบ่หลายแต่เลขเขาดี นะครับเลขก็เข้าดีตลอดคือจังพี่น้องเห็น นะครับก็จังพี่น้องเห็นพยาน หลักฐาน เป็นที่ประจักษ์คลิป เป็นที่ตัวตัดสิน ตัวเลขนะครับลงให้พี่น้องเบิงก็คือตัวตัดสินพี่น้องคงจะเห็นน้ำกัน อย่างมื้อนี้ก็ให้ที่1กับ3พี่น้อง 1กับ3มาเข้าที่13และ23พี่น้อง นะครับ เอาพอยาวแล้วพี่น้องนะครับ แอดกับฝ้าวแจ้ง ให้พี่น้อง สุขุทุกคนได้รับทราบน้ำกัน เพื่อพี่น้องจะได้ไปจับจองหาซื้อกัน ครับเมื่อเช้านี่โล่งซาโล่งช่วงเที่ยง เมื่อยเมื่อยพี่น้องนะครับพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ แอดพอลงได้แอดก็จะลงให้ ช่วงนี้แอดเดินทางลำบากเมื่อยแห้งพี่น้อง บอกป้าบอกลุงเราอยู่ในห้องบ่ได้ก็อยู่ บอกพี่น้องทุกคนเมื่อวานป้ามันก็ต้มเขาให้หม้อหนึง ก่อนก็ต้มหม้อหนึง ก็ได้กินอยู่พี่น้องนะครับก็ พออยู่ได้เมื่อใดบ่ได้กินข้าวพี่น้องเมื่อยเมื่อย นะครับเมื่อยแห้งยาวมาออก นะครับเป็นสีลมสีตายได้พี่น้องนะครับก็อยู่ได้ก็ย้อนกินข้าวต้ม น้ำปลาเพิ่นต้มมาให้พี่น้องเพิ่นต้มมาให้ นะเพิ่นต้มมาให้เทละหม้อใหญ่บัดนี้เขาก็อุ่นกินเอาพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุง ย่าทุกคน นะครับที่ยังเหลือตนลูกเหลือตนหลานอยู่ นะครับเอานะครับสำหรับแนวทางวันที่21นี้ นะครับ อาจารย์ให้แล้วด้วยสำหรับฮานอย รีบลงให้พี่ให้น้องชมกันเลยของแท้ของจริง นะครับอยู่ที่ช่องนี้นะครับสำหรับเลขใหญ่วันนี้แอดจะฟันตัวเดียวเม็ดเดียว นะครับเม็ดเดียว นะครับฟันเม็ดเดียวลูดเม็ดเดียว นะครับเช่นที่งวดที่ผ่านมาฟันที่3นะครับลูกศร4ที่3วงกลมตัวไหนมากที่สุดให้ฟันตัวนั้นฟันที่3ออก36ตรงๆแล้ววันนี้ก็ฟันเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ มีพี่น้อง FC หลายคนทักมานะครับมาหัวรอยอแอดอยู่ว่าไหนเลขออกแล้วทำได้ทันทีลงทันที นะครับนั่นแหละคือตัวคนที่ว่าเอาเลขผมไปปล่อยช่องอื่นหรือว่า อาจารย์อื่น ที่ค่อยเข้ามาเบิ่งโชเลขช่องผมแล้วของเฮ้าเนี่ยพี่น้องช่องแอดนะเบิ่งเลขแอดแล้วก็เอาไปฟันเอาเอง แล้วเอาไปฟันเอาเองนะครับเช่นงวดที่ผ่านมาพี่น้องเลขผมฟัน93ตั้งแต่ใดเท่าใดมา9339นะครับฟัน3และ0 3ตัวก็093พี่น้องนะครับผมฟันมา093พี่น้องนะครับเลขทั้งหมดมันมี0349มี4ตัวฟัน3ตัว093และ094แล้วก็9393พี่น้องนะครับผมก็ยังบอกอยู่ว่า3มาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ผมฟันให้เม็ดเดียวพี่น้องถือบ่ถือก็ลองเบิ่ง นะครับแต่แอดไปหาซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะครับซื้อใบจาก2ใบ3ใบพี่น้องครับมันได้โศกได้มาน นะบ่มีเงินดอกแต่ว่าผมไปซื้อไว้เพื่อมันโศกเพื่อมันดวงเพิ่นให้ เพิ่นเมตตาเสือเทวดาเพิ่นรู้ตนเพราะได้มีเงินเฮ็ดหลังคาเฮียน มีเงินซื้อหวานซื้อยากิน นะครับพ่อ ต่อชีวิตนะครับอย่างสิไล่กะ อยู่น้ำพี่น้ำน้องโดนๆเพราะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแน่ เพราะให้พี่ให้น้องได้ยินเสียงทวีคนเดิมโดนๆแน่นะครับคนเฮาตาย นี่จากกันแล้วก็มีแหละพี่น้องนะครับผมก็บ่อยากล้มหายตายนี่จากพี่จากน้องดอกอยู่น้ำพี่น้ำน้องโดนๆล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ ด้วยความ บ่มีผู้ใดบังบ่มีผู้ใดที่จะหยุดยั้งจุดนี้ได้ นะครับทุกคนต้องไปถึงเวลาก็ต้องไป นะครับถึงแม้จะทำใจแต่ก็บ่มีผู้ใดอยากไปพี่น้องนะครับ ขอสู่พี่น้องฟัง เอาเว้ายาวพี่น้องเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน นะครับสำหรับเลขแอดงวดประจำวันที่1สิงหาเด้อแจ้งพี่น้องผมได้มาตั้งแต่มือเลขออกแล้วล่ะ แล้วผมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับที่ผู้เวียงกับท่านใดนะครับแต่ว่า ก็ฟันแล้วนะพี่น้องฟันแล้วฟันมาตั้งแต่เมื่อเลขออกแล้วได้แล้วพี่น้องแต่ว่าผมบ่ท่านปล่อย มี FC โทรมา3 4 5คน นะครับไหนว่าปล่อยเลขออกไหนว่าปล่อยเลขออกหนึ่งแอดปล่อยไปแล้วนะครับเลขมันไปส้นกันกับเลข อาจารย์ดังๆหรือว่าซองละแสนซองละหมื่นซองละล้าน นะครับแต่คนมาจะใส่กับโหเลขแต่ว่าเมื่อปล่อยออกไปแล้วมันเป็นเหมือนกับตัวเลขเราทั้งนั้นเลยอย่างสินะพี่น้องแอดก็เลย รอให้เขาปล่อยไปก่อน นะครับรอให้อาจารย์ดังๆเขาปล่อยไปก่อนช่องอื่นปล่อยไปก่อนแต่เลขน้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสุขุยคนนี้ต้องได้รับชมต้องได้รับฟังแน่นอนอดใจรอผมบ่ปล่อยให้พี่น้อง ทิมพี่น้องจากคน ผมไม่ปล่อยทิ้งไม่ปล่อยปะพี่น้องยังไงผมก็จะปล่อยแต่ผมรอจังหวะ รอจังหวะพี่น้องนะครับให้เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งตัวเลขกันบัดนี้ นี่ก็คือตัวเลขนะครับ ให้แล้วรวย นะครับฟันที่2กับ4เด้อสำหรับงวดนี้ สำหรับงวดวันที่21มื้ออื่นนี่ฟันที่2กับ4 2และ4พี่น้องเห็นชัดบ่ท่านเอาปิดหน้าแอดนี่มันจะชัดเด้อพี่น้องนะ2กับ4พี่น้องนะครับฟัน2กับ4นะครับก็นี่2 0 2 1 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 4 8 4 6 4 3 4 9แล้วก็4 7พี่น้องนะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือฮานอยพี่น้องนะครับท่านเอาปิดหน้าแอดนี่เกี่ยงจังปางไว้พี่น้อง นะครับ เอา สู่พี่น้องฟังนำกันนี่ฮานอยแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อวันที่21ก็มื้ออื่นพี่น้องนะครับหลังจากแตกไป2น้อย มื้อนี้แตก2น้อยพี่น้องให้รูด1กับ3พี่น้องกอดข้อมา1 3และ2 3พี่น้องเข้าไป2น้อยนะครับ เอานี่ก็คือหลักฐานพี่น้อง หลักฐานงวด วันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับ นี่คือหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อเขาเต็มๆสองน้อย นะครับไม่ได้โม้พี่น้องนะครับ อยู่ขอนแก่นจริง แต่ไม่ได้โม้เอาแต่ความจริงพูดนะเพราะแอดเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว ไม่ได้โม้เขาคือเขาถือคือถือนะครับ แล้วก็ไม่ได้ชิงดีชิงเด่นกับช่องอื่น หรือว่าไม่ได้ชิงดีชิงเด่นกับอาจารย์ไหนนะครับ แล้วก็แอดก็บ่ไป หาเอาเลขผู้อื่นมาออกช่องเจ้าของนอกจากเพิ่นจะให้มาจังจะลงในช่องให้พี่น้องช่วยน้องกัน เอาท้ายคลิปอำลาพระจากพี่จากน้องอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สุกคนสำหรับฮานอยดีต้องให้พี่ให้น้องในค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีสุขูสุกคนราตรีสวัสดิ์สุขูสุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ